ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้ทำการทดลองออกครบทั้งสองรางวัลแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการอ่านทวนย้ำให้คุณผู้ชมได้รับฟังผลรางวัลกันอีกครั้ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งทดลองออกได้สอง แปด สอง ครั้งที่สองทดลองออกได้ห้า สี่ สาม รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง ทดลองออกได้เจ็ด ศูนย์ แปด ครั้งที่สองทดลองออกได้สี่ เก้า ศูนย์ ครับต่อไปก็จะเป็นการทำการทดลองออกรางวัลเลขท้ายสองตัว พร้อมแล้วจะทำการทดลองออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกเจ็ด ศูนย์ ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวก็ได้ทำการทดลองออกครบสามรางวัลแล้วต่อไปก็จะเป็นการทำการทดลองออกรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้าย พร้อมแล้วจะทำการทดลองออกรางวัลใหญ่ รางวัลสุดท้าย รางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สี่หกสามแปดสองเก้า สี่หกสามแปดสองเก้า ฟังอีกครั้งนะครับรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก สี่หกสามแปดสองเก้า ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวและรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายก็ได้ทำการทดลองออกครบทุกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางตัวเลขก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบหรือถูกใจตัวเลขชุดไหนคู่ไหนก่อนจึงค่อยนำไปลุ้นผลรางวัลกันในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ นะครับถัดไปช่วงท้ายสุดเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่ตัวเลขในเชิงสถิตินะครับวันนี้เลขออกวันพฤหัสบดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเลขเด่นชุดไหนคู่ไหนที่น่าสนใจบ้าง นะครับนี่ก็จะเป็นตัวเลขในเชิงสถิตินะครับเลขออกประจำวันพฤหัสบดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ งวดวันที่หนึ่งกุมภานะตัวเลขสถิติชุดไหนนะครับพอที่พอจะเป็นแนวทาง ให้คุณผู้ชมในงวดนี้ เรามาดูด้านบนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะ มาด้วยกันสูงสุดห้าสิบสี่ครั้ง ก็ได้แก่หมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้านะมาด้วยกันห้าสิบสี่ครั้ง แล้วก็ถัดไป ลองลงมานะครับมาด้วยกันออกมาเท่ากันเลยนะครับเนี่ยห้าสิบเอ็ดครั้งนะ ห้าสิบเอ็ดครั้งได้แก่หมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขสามนะครับ สำหรับชุดบนนะครับเด่นนะก็จะมีหมายเลขห้า หมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขสามนะครับใครที่ติดตามตัวเด่นหรือบางทีอาจจะนำไปประกบกันนะครับบางทีก็อาจจะมาทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม ถัดไปเรามาดูชุดล่างกันบ้างนะครับชุดล่างก็คือบรรทัดที่สองนะเลขท้ายสองตัว มาด้วยกันสูงสุดก็น่าจะยี่สิบ สี่นะครับนะ มียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบสี่ก็คือหมายเลขหกนะครับชุดล่าง หมายเลขหกรองลงมาก็คือหมายเลข แปดนะมาด้วยกันยี่สิบสามครั้งนะครับ อ่าหมายเลขหก รองลงมาหมายเลขแปด เรามาสรุปกันอีกทีนะครับชุดบนนะครับตัวเด่นก็คือหมายเลขห้าหมายเลขเจ็ดหมายเลขสาม ในส่วนชุดล่างนะครับเด่นสุดเลยก็คือหมายเลขเอ่อหมายเลขชุดล่างนะหมายเลขห้า ชุดล่างหมายเลขหกแล้วก็หมายเลขแปด นะครับอ่าก็จะมีหกกับแปดนะ วันนี้ถือว่าโอ้โหแปดค่อนข้างมากระแสแรงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมมาตั้งแต่โอ้โหต้นต้นงวดเลยนะ อ่าสูตรหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็ถือว่าโอ้โหค่อนข้างมาตรงกันชนกันนะครับ เอาละครับใครที่รอชมนะสำหรับเลขทดลองออกหรืออาจจะเป็นเลขในเชิงสถิตินะครับวันนี้ก็นำมาฝากนะครับสำหรับประจำ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เอาละครับแนวทางตัวเลขที่นำเสนอนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจัดทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางในการลุ้นผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดูแล้วก็ถูกใจข้อมูลตัวเลขก่อน นะครับจึงค่อยนำไปเป็นแนวทางกันในงวดนี้ นะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะครับหลายๆท่านก็มีส่งกำลังใจมาให้นะ Super Thanks นะครับก็ขอให้โชคดีกัน